สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเทียนหอมทั้ง 4 แบรนด์ที่พวกเราได้ทำการคัดสรรมาในราคาใกล้เคียงกัน ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับประเภทของเทียนหอมมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทแรกได้แก่ Paraffin Wax Candle เทียนหอมที่ทำจากพาราฟิน ไขของเทียนประเภทนี้ทำจากน้ำมันปิโตรเลียมหรือน้ำมันดิบ ข้อดีคือราคาไม่สูง ไม่มีกลิ่นและสี จึงเป็นที่นิยมนำมาผลิตเทียนขายตามท้องตลาดทั่วไป ประเภทที่ 2 นะคะ ได้แก่ Soy Wax Candle เทียนหอมที่ทำจากถั่วเหลือง ไขของเทียนได้มาจากน้ำมันของถั่วเหลืองธรรมชาติ เป็นมิตรกับทั้งคนและสิ่งแวดล้อม เรียกได้ว่าเป็น Eco-friendly Candle ทำให้ปัจจุบันได้รับความนิยมนำมาทำเทียนหอมเป็นอย่างมาก ประเภทที่ 3 นะคะ ได้แก่ Bee Wax Candle เทียนหอมที่ทำจากขี้ผึ้ง วิธีนี้เป็นการทำเทียนแบบดั้งเดิม ไขของเทียนได้จากต่อมที่ท้องของผึ้งน้ำหวาน โดยเทียนจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องแต่งกลิ่นหรือสีให้มาก เหมาะกับคนที่แพ้สารสังเคราะห์ และประเภทสุดท้ายประเภทที่ 4 นะคะ ได้แก่ Coconut Wax Candle เทียนหอมที่ทำจากไขน้ำมันมะพร้าว ข้อดีคือมีจุดเผาไหม้ที่เร็ว ทำให้กลิ่นกระจายตัวเร็ว ควันพิษจากการจุดเผาไหม้คือมีน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย เรียกได้ว่าเป็น Eco-friendly Candle อีกเช่นกันค่ะ และเราได้ทำการคัดสรรมาทั้งหมด 4 แบรนด์ด้วยกันนะคะ แบรนด์ที่ 1 ขอเริ่มต้นด้วย แบรนด์ Bath and Body Works นะคะสำหรับกลิ่นที่เลือกคือกลิ่น Aroma Therapy Rose Vanilla จุดเด่นคือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของ Essential Oil จากกลิ่นดอกกุหลาบ ผสมความนุ่มนวลของกลิ่นวานิลา ที่ให้กลิ่นหอมอ่อนๆ จึงช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย น้ำมันดอกกุหลาบช่วยให้รู้สึกสงบนุ่มนวลลดความเครียด และวานิลาช่วยให้ผ่อนคลายเคลิบเคลิ้มพอรวมกันแล้วพอดีอย่างลงตัว หากจุดสักระยะกลิ่นหอมของเทียนจะไปติดที่ผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าทำให้ห้องมีกลิ่นหอมอ่อนๆได้แม้ไม่ได้จุดเทียนตลอดเวลา ชั่วโมงในการจุดนะคะ สามารถจุดได้ประมาณ 40-45 ชั่วโมง ราคา 1,450 บาท
ขนาด 411 กรัม
ช่องทางการสั่งซื้อสามารถซื้อได้ที่หน้าร้านในห้างสรรพสินค้า และทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ Bath and Body Works Thailand ค่ะ
Hugry Candle กลิ่น Moroccan Gardener เทียนหอมจากไขถั่วเหลือง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ลดการเกิดเขม่า สามารถจุดได้ยาวนาน ปราศจากพาราเบน และหอมอบอวลไปด้วยกลิ่น Moroccan Garden Oasis ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Hugry กลิ่นหอมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสวนที่เขียวขจีของโอเอซิสของชาวมอร็อกโก ไส้เทียนทำจากฝ้าย ที่ให้ความสม่ำเสมอของเปลวไฟ เขม่าน้อย และจุดได้นานกว่าไส้เทียนจากวัสดุแบบอื่น ชั่วโมงในการจุดสามารถจุดได้ถึง 25 ชั่วโมง ราคา 1,750 บาท ขนาด 230 กรัม ช่องทางการสั่งซื้อ สามารถซื้อได้ในห้างสรรพสินค้า และหน้าเว็บของแบรนด์
Zeta W The Sense Number 6 กลิ่นที่เลือกนะครับ Vanilla Sky จุดเด่นนะครับทำจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ 100%ซึ่งสามารถเกิดการเผาไหม้ได้ช้าลง ลดการเกิดเขม่าวควัน ปราศจากสารพิษอย่างพาราเบน สามารถจุดได้ยาวนาน มีกลิ่นวานิลาที่หวานหอมสดชื่น สื่อถึงท้องฟ้ายามเย็นที่สีกำลังจะเปลี่ยนจากสีฟ้าสดใส เป็นสีชมพูระเรื่อ บรรยากาศชวนให้ผ่อนคลายก่อนพลบค่ำ เป็นกลิ่นแนววานิลาที่ผสมผสานความ fresh ปนความฉ่ำอโรมาเบาๆ ชั่วโมงในการจุดนะครับ สามารถจุดได้ประมาณ 25 ชั่วโมง ขนาดตัวของเทียนนะครับ 300 กรัม ราคา 1,450 บาทครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ สามารถซื้อได้ทางหน้าร้านนะครับ ในห้างสรรพสินค้า และเว็บไซต์นะครับ
แบรนด์ ปันปุริ กลิ่น Heads of Grass กลิ่นแสนพิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกัญชา พร้อมสัมผัสมิติใหม่ของกลิ่นหอม ที่หล่อหลอมรวมจินตนาการแห่งความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยการผสมผสานระหว่าง Essential Oil อันบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เช่น Lemongrass Rosemary นำมาสร้างเป็น Cannabis Terpene Fingerpaint กลิ่นธรรมชาติ 100% ที่ใกล้เคียงกับเทอร์เพนของกัญชา สูตรช่วยผ่อนคลาย ลดความกังวล ชั่วโมงในการจุดสามารถจุดถึงได้ 20-25 ชั่วโมง ราคา 1,950 บาท ขนาด 260 กรัม ช่องทางในการสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อได้ทางห้างสรรพสินค้า และ www ของแบรนด์
และสุดท้ายนี้สามารถสรุปภาพรวมของแบรนด์แต่ละแบรนด์ได้ว่าจะมีกลิ่นหอมที่แตกต่างกันไป โดยมีกลิ่นเฉพาะเป็นของตัวเองที่ทำให้เป็นจุดขาย แต่ที่เหมือนกันคือแต่ละแบรนด์ทำจากธรรมชาติ 100% ไม่ส่งผลเสียกับสิ่งแวดล้อม แบรนด์ที่สามารถจุดได้นานที่สุดคือแบรนด์ Bath and Body Works สามารถจุดได้นานถึง 40-45 ชั่วโมง ส่วนแบรนด์ที่คุ้มที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดและราคา คือแบรนด์ Bath and Body Works อีกเช่นกัน ราคาอยู่ที่ 3.5 บาทต่อกรัม
สุดท้ายนี้เรามีเกณฑ์การให้คะแนนของแต่ละแบรนด์โดยแบ่งเป็น 3 ระดับคะแนนนะคะ 3 คะแนนคือดีมาก 2 คะแนนคือดี และ 1 คะแนนคือพอใช้ สามารถสรุปได้ดังตารางนี้ค่ะ และเราได้ทำการเปรียบเทียบราคาต่อกรัมและราคาต่อชั่วโมงมาให้เพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นค่ะ